สวัสดีครับผม คลิปนี้ ผมจะเอารถ โมเดลครับ โมเดลรถเหล็ก คันเล็กๆ มาให้ชมกันครับ นะครับสามคันเลย เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นของอะไรบ้าง ระหว่าง รอของครับที่สั่งไป รถยังไม่มาเลย ก็เลยหา พวกรถเหล็กโมเดลเล็กๆมารีวิวไปก่อน ระหว่างรอครับ ครับคันแรกจะเป็นของ Hot Wheels นี่ครับ ตัวนี้ Muscle อะไรไม่รู้ครับ ทรงมันแปลกๆก็เลยเอามา ผมก็ไม่เคยเห็นนะรุ่นเนี้ย ไม่แกะนะครับ ดูแค่นี้นี่พอ เพราะว่า เผื่อจะเอาไปขายในอนาคตครับ ผมเคยซื้อมาเก็บ สะสมไว้ น่าจะเป็นร้อยคันน่ะ แล้วก็ขายไปแล้วชุดนั้นน่ะ เลยหามาใหม่ ครับประมาณนี้ มัสเซิลอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ ของ Hot Wheels ไปครับ เดี๋ยวดูคันต่อไปกันดีกว่า คันนี้จะเป็นของ Majorette Majorette ก็สเกลเล็กเหมือนกันครับ มา คันนี้เป็น Ford Mustang ครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นรุ่นไหนตัวไหนอะ ไอ้ข้างๆนี่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ สองเก้าศูนย์ เอ เนี่ย ใช่รุ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ใต้นี้มีบอกหรือเปล่า ไม่น่าจะมี สเกลหนึ่งต่อหกสอง น่าจะนี่นะครับรุ่นมันอะ Ford Mustang ตัวนี้ เขาน่าจะทำแบบสไตล์รถเก่าๆอ่ะที่มีสนิมขึ้น แต่สนิมมันทำไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ <laughs> นี่ครับลายข้างบนทำแบบสีลอกๆ สวยดีครับ ไม่แกะนะครับ ไม่แกะเหมือนเดิม ถ้าอยากให้ผมแกะก็ขอคลิปนี้สัก หมื่นวิวแล้วกัน เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลย ทุกคัน นะครับ มาคันต่อไป มาเจอเรสเหมือนเดิม มาเจอเรส ครับรีโวครับ อันนี้เป็นโตโยต้ารีโว ไฮลักรีโวสีขาว ลายคาดแดง สวยเลยครับคันนี้ มันมีอีกสีนึงนะ แต่ผมไม่ได้เอามา ถ้าชะตาเราต้องกัน เดี๋ยวจะกลับไปดูใหม่เผื่อจะยังอยู่ ผมว่าทำมาโอเคแล้วของมาเจเลสเนี่ย ทำมาสวยดี Hot Wheels ส่วนมาก จะทำแบบเหมือนรถพวกรถการ์ตูนอะ มาเจเลสก็จะทำแบบ เหมือนรถจริงนะครับ ทำสีทำลายอะไร ไม่ได้แบบ ไปทางแฟนตาซีมากเท่าไหร่ Hot Wheels ส่วนมากจะทำแบบเวอร์ๆครับ ทำแบบเหมือนเหมือนพวกรถในการ์ตูนอะ ส่วนตัวผมชอบมาเจเลสนะ ทำออกมาสวยดี ครับรีโว คันนี้สเกลหนึ่งต่อห้าแปด Make in Thailand ครับ สนับสนุนคนไทย ครับ ครบแล้วสามคัน ครับเดี๋ยวถ้าไปเจอรถสวยๆ ของแบรนด์สองดอสองแบรนด์เนี้ย เดี๋ยวผมจะซื้อมาครับ แล้วก็มารีวิวให้ดู ถ้ายอดวิวเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับ แต่ถ้ายอดวิวน้อยๆเนี่ยเอาไว้ ในกล่องอย่างเดิมดีกว่า เผื่อจะขายทำทุนครับ <laughs> แล้วก็ไปซื้อใหม่ ต้องเก็บไว้นานๆครับ แล้วมันจะเริ่มหายาก สำหรับคนที่เขาเล่นพวกรถสเกลเนี้ย ถ้าเริ่มหายากๆเนี่ยราคามันจะขึ้นครับ ผมเคยลงขายนะรอบแรกอะ ลงขายเลย สักสองวันสามวันมั้ง มีคนมาเหมาหมดเลยครับ เอาทุกคันเลย ไปกล่องเบลเลอร์เลยครับ ส่งมาให้เขาอะ ของที่สั่งไปก็ไม่มาสักทีครับ ไม่รู้ว่ามันจะติดปีใหม่หรือเปล่า สั่งรถไปคันหนึ่งรถบังคับ สเกลน่าจะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหนึ่งต่อยี่สิบสี่มั้ง แต่เป็นออฟโรด ออฟโรดหนึ่งต่อยี่สิบสี่ ของ อาร์ จี ที อ่ะ แล้วก็ body ของ ดับเบิลยู พี แอล ครับ body ตัว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ครับ นี่ครับ ตัวนี้ body แอล ซี แปดสิบ ของ ดับเบิลยู พี แอล ตัวนี้นี่เนี่ย ยังไม่มาเลยครับ กำลังเดินทางมาไทย โคตรนานเลย บรรลัยไส้ พัสดุอยู่ระหว่างการจัดส่งจากประเทศจีนมาอย่างไทย ส่วนนี้เป็นอะไหล่เครื่องบินนะครับ ใบพัดกับแกนมัน ยังไม่มาเช่นเคยครับ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ดับเบิลยู พี แอล ซี ยี่สิบสี่ขีดหนึ่ง ยังไม่ได้รีวิว เดี๋ยวจะเอามารีวิวสักหน่อยครับ ประกอบเอาช่วงล่างมัน เดี๋ยว body เนี่ยถอดขาย เอาช่วงล่างมันไปใส่ไอ้ แอล ซี ตะกี้เนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ถึง แต่มันบอกว่าถึงไทยแล้ว อันนี้ของ Lazada นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น อาร์ จี ที หนึ่งต่อยี่สิบสี่ Off-road เดี๋ยวจะมารีวิวครับ รีวิวเสร็จผมก็ว่าจะลงขายเหมือนกัน เราก็หาตัวใหม่มารีวิวต่อ ครับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ดีกว่า ครับเดี๋ยวไปเจอรถโมเดล อะไรแปลกๆสวยๆเดี๋ยวเอามาให้ดูใหม่ครับ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับ ถ้าสนับสนุนช่องผมก็ดีครับ ได้มี เงินทุนมีกำลังใจทำคลิปต่อ มุมด้านล่างซ้ายครับ มันจะมีตรงที่เขียนว่า เนี่ยครับคลิปผมช่องของผม ตรง ตรงมุมล่างซ้ายเนี่ย ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นว่าสมัคร สมัครเป็นสมาชิกของช่อง ถ้าสนับสนุนผมรักผมก็สมัครนะครับ เดือนละสามสิบห้าบาท จะได้โลโก้แบบเนี้ยติดอยู่ที่คอมเมนต์ ของทุกคนครับ แล้วก็มีอีโมจิที่เป็นรูปโลโก้ช่องมันจะกระพริบ ประมาณนี้ครับเอาแค่สามสิบห้าบาทเนี่ยครับพอละ ข้างล่างนี่ ไม่ต้องอะไรครับ แปดสิบบาทสองร้อยบาทเนี่ยแต่มันก็จะมีสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้น ครับประมาณนี้ถ้าสนับสนุนผมก็ อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับไปละ บาย